สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน ตอนนี้เดินทางมาหอโรงพยาบาลหรือว่าโรงหมอนะโรงหมอ
เฮ้ยหนูมาพี่
ไปไปแม่สิลงคนเอาของอย่าวน
จังหน่อยจังลงจังหน่อย
มาคนเอาสิ่งเอาของเนาะ เพราะว่าสิได้ยกย้ายหลานไปรักษาอยู่พังไทยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เก้าโมงสิบโมงแล้วยังบ่ทันฮอดไซอยู่ เดี๋ยวแม่ไปเอาของก่อน
นี่นี่ไปอยู่นั่นมา
มาฮอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันบอกทันหมอเพิ่นแล้ว อ่าแจ้งทันหมอเพิ่นได้สิเอาไปใส่ก็ได้เจ้าหน่อยไปใส่ไปบ่ลามาบ่เคาะเพิ่นหาอีกได้ อันหมอใหญ่ลงตรวจเลยเอ้ย แต่เก้าแปดเก้าโมงเพิ่นคือลงแล้ว เป็นอะไรเฮ้ย
หัวพานอนบ่ได้เลย
อืมไม่ได้มืนตาได้เลยพี่น้อง เด้หน้าตาน่ะเริ่มเศร้าบวมเลย แต่ว่าสีนี่ยังเหลือง
เมื่อคืนนานะจนบ่เป็นนาเลยบิดเบี้ยว
อ๋อคุ้มตาพี่บี้เอาพี่เมื่อคืนนี่นะได้เริ่มแวบแล้วได้ค่ะเนาะ
ลงน้อย น้อยนึงหยอมน้อยนึง
หมอทางนี้ก็เก่งอยู่พี่น้องแต่ว่า อยากไปให้มันสุดเนาะ เอฟ ซี ก็แนะนำให้ไปพังไทย กำลังอันเบากลับมาเซ็นเนาะมาเซ็นยืนยันออกออกแต่โรงพยาบาลเนาะเพราะว่าสิย้ายโรงพยาบาลแล้วเราก็ต้องเซ็นเนาะเซ็นออก เราก็ต้องไปลามาครอบเนาะเพราะว่าเราอยู่ในน้ำหมอ บอสอย่าดื้อเด้อบอส หมอเพิ่นก็ เฮาเสนอเพิ่นก็ตามอกตามใจตามจิตตามใจเนาะตามจิตตามใจคนเจ็บ อยากย้ายไปเพิ่นก็บ่ว่าหยังอยากอยู่ก็ดูแลอย่างดีเนาะ เพราะว่าหมอทางนี้เพิ่นก็ใส่ใจคนเจ็บเนาะดูแลอย่างดี ตามที่สาว แพงเอาน้องบอสมาบามาเนาะ นี่เพิ่นก็ดูแลอย่างดีแหละเนาะแต่ว่า สิไปไทยมันก็เครื่องมันทันสมัยเนาะ แบบว่าจิตใจคิดไปสั่นแล้วเนาะพี่น้องอยากได้กับบ่คักแล้วอยากไปให้มันสุด เพราะว่า เอฟ ซี ก็แนะนำให้ไปไทยหลายเนาะพี่น้อง
ทาง เอฟ ซี เหมือนกันก็แม่แนะนำมาให้ไปหมดเนาะ
แม่น
ตัดสินใจไปกับ เงินกับทั้งอ้ายเพิ่นซอยเนี่ยทั้งบ่อแพงเพิ่นสิเอามาให้
แม่น
เป็นน้องผู้เล็กผู้น้อยยิบยืมใส่น้ำมาแล้วเนาะมันเดินทางข้ามประเทศมันก็ใส่เงินแน่ แต่ว่ามันก็จำเป็นนั่นแหละ
จำเป็นแล้วเนาะ
ชีวิตล้านก่อนและจะสิเป็นอะไรเนาะ เห็นน้ำตาไหลออกอยู่
อืม
หมองบวมตาบวม
กะสีมึนๆอยู่ได้แวบๆเบื้องขวาแต่แต่ว่าเบื้องที่มันบวมแห้งนะ
คนน่ะสิเป็นคนอนาอยู่เฮาเบิ่งน่ะ อันเพราะว่าแม่เฮาว่าเอาให้ฟัง
อัน ท่านหมอเพิ่นว่าว่า
ว่าที่เปื่อยสิเลี้ยงง่าย
คันบ่อ้วกบ่บ่เป็นหยังแห้ง ถ้าอ้วกออกมานี่สมอง
ออกมาน่ะ แม่เคยเว้าเด้
กระทบแห้งเพิ่นน่ะเห็นบ่เพิ่นยังถามเมื่อวานนี่
พ่อเราเป็นอัน
หากอยู่นะ
เป็นจานแต่กี้เราอะ
เห็นบ่ข่อยย่างไปแล้วข่อยเห็นเพิ่นถามบอกกับ
เปิดมาดูซ้ายอันแห่พานพ่อก่อน
อ้วกอยู่บ่
ตามซ้ายสะพายยับหยางออกมา
บ่ คันอ้วกนี่หนักเติบเขาว่าคันอ้วก
แม่ก็ว่าคัน มันเป็นอันแนวนี้นะคนสิได้เป็นนักบวชแล้ว
อันนี้บ่ได้อ้วก บ่เป็นหยังแห้งก็สาธุแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
บ่ได้เป็นนักบวชก็ได้เป็นนายเราว่าสองอย่าง
เฮาก็พุ่นละ ขอฝากชีวิตไว้ไปทางพุ่นละฝั่งไทยพุ่นละเนาะบาดนี้เนาะ
ใช่เราน่ะ พี่น้องเฮาน่ะมันสะพายออกมา
สิเป็นแนวใดแนวใดก็ฝาก
เป็นนายทหาร
ทางพุ่นละ
หักหักหักบ่เสีย กันนั่นแหละจะว่าชุมเฮาน่ะตกใจ
จังใดก็เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องรอเบิ่งรอชมรอติดตามไปเรื่อยๆกำลังฮุบลังหอบแล้วพี่น้อง Sawphaeng ก็สิขอจบอีกขอโจะคลิปก่อนเพราะว่าสิอุ้มหลานเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดด่านเนาะพี่น้องเนาะประกอบเอกสาร แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้กำลังกาเกียมสิขามมาอีหละ อีหละก็สิเอาขามไปนำเนาะพี่น้องมีโอกาสก็สิได้เอาไปตรวจเลย เพิ่นมาเก็บลำไส้ค่ะเนาะ ไปแม่นบ่รถนะ
รถคันไหนรถเฮา
จังวะ ลุงท้ากับมาหับเนาะพี่น้องลุงท้ากับสิไปนำ ลุงท้าสบายดีแน่อันนี้ก็โทรมาบอกลุงลุงก็ตกใจพี่น้องเอ้ยป้าก็ไหน้ำลานป้าก็น้ำตาคอเบ้าน้ำลานป้าคูนกะ เนี่ยลุงท้าสื่อป้าคูนเนาะพี่น้องไปอีลาขึ้นรถ ไป Sawphaeng ก็อุ้มลานมาตั้งแต่ห้องหมอปักซองฮอดสวรรค์บัดนี้เปลี่ยนให้แม่น้องลิงอุ้ม ระวังระวัง ได้บ่ได้บ่ โอ้ยโอ้โอ้
เออหัวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปไป เวียนกรรมได้ลูกใหม่ๆบ่มานี่
เป็นนะ
ใบกะเบากัปตันกะขามพาสปอร์ตเนาะแต่ว่า Sawphaeng กับอีหลานี่ ขามอันนี้
เสียแสนหนึ่งครับ
เบิ้งปึ่งมันแจ่มแล้ว
แต้มแล้ว
ว่าจะเป็น
เอ้า แต้มหมดละ มอบให้ซูเปอร์รถเนาะ เพิ่นสิเป็นคนยืนให้
เนี่ยครับใบละสิบบาท
อ่า
พาสปอร์ตในบะฮู้เลยจังถามหัวเดียวได้เนาะพาสปอร์ต
เจ้าหน้าที่
โดยโดย
เจ้าหน้าที่กวดกาเนาะเพราะว่ามันเป็นกฎของเพิ่น
ใส่พาสปอร์ตเสียแพ้แต่จำก็ได้เสียขาวนะ ไปบัตรเจ็บอ้อมแขนยัง
อัน บ่ละบ่าวอันจ้ำแล้วยังบ่แล้วว่ายังไปจ้ำอีกวงหั่นน่ะ
เอาประจำแล้วเมืองไทยเขาได้แซวเขา
เอออันบ่เว้าทางเฮานี่จับแล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
แล้วแล้วเนาะเหลือแต่ทางด่านไทยเนาะ
เมืองไทยประจำมันเขาได้
โอเคพี่น้อง
บัตรไทยเนี่ยเขา
อ่ามาฮอนี้ก็สิขอจบคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดีสบายดี
เสือพายแต่กัน แต่เจ้ามีพายเสือพายโรงแรมกัน คนเป็นเพื่อนข่อยก็ว่ากันบ่ได้อีกจ้ะ เบอร์เดี๋ยวยังว่ามันโทรได้
เอารถส่วนตัวข้ามไปนี่แฮงเลย
ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดโรงหมอเนาะพี่น้องโรงพยาบาลมุกดาหารเนาะ ก็ตรงมา อ่าอาคารฉุกเฉินเลยเนาะพี่น้องเนาะตรงมาฉุกเฉินเลย ตอน Sawpeng พาแม่มานะบัดบ่ฮู้เนาะก็เลยบ่ได้พามาฉุกเฉินแท้แม่ Sawpeng เจ็บ หัวจนอยากตายนะพี่น้อง จนน้ำตาไหลเพิ่นเจ็บแต่ Sawpeng ก็บ่ฮู้ว่ามาฉุกเฉินเนาะ Sawpeng ไปเข้าพุ่นละหม้อง โรงหมอใหญ่ตัวผู้ จะมารอคิวนั่นคิวนี่ จนสี่โมงแลงจังแล้วเนาะบัดแล้วมาคิดคำนึงคำนวณแล้วมันสิเป็นโรงพยาบาลแบบเขาเจ้ามาตรวจพยาธิเนาะพี่น้อง
ตึกภายนอก
เออตึกตึกภายนอกว่า
ไม่ใช่ภายนอก คนภาษาลาว
นี่ละ มื้อนี้สิคุ้มลุงท้าไปตรวจขาไปตรวจเลือดขาไตนะพี่น้องว่าฮอดไสเลย แต่เพิ่นน่ะบ่ได้อยากไปได้เพิ่นย้านเพิ่นอยากบ่อยากฮู้ว่าเพิ่นฮอดขาใด ฮู้ก็แฮ่งดีแล้วมันจักได้ปัวไปนำ มักเจ็บในท้องนำ อีละ อีละก็มักเจ็บในท้อง
เพชรหนองหอด สัตว์นะ มากินกับสั่งอะไรไม่ใช่เป็นซันไลซ์
บอกกัปตัน นั่งเหงาอยู่
อเมริกาเหนือ
ตอนนี้ Sawpeng กะ ไปกวดพยาธิแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ไปติดตามโรคว่าซั่นซะโรคที่เป็นแล้วมักเจ็บหัวเนาะ หายใจอันอยากติดขัดนั่นแหละเนาะที่ Sawpeng มักเคยเว้าในคลิป แล้วก็อีหลาปวดท้อง ปวดในท้องก็ พาอีหลาไปตรวจแล้ว สำหรับลุงทาก็จะว่าเจ็บในท้องก็ตรวจแล้วเนาะแต่ว่า อ่าขาของไตเพิ่นบ่ได้ตรวจมื้อนี้บ่ได้ติดตาม เพราะว่า ลุงทาเพิ่นลืมเสนอว่าให้ตรวจเลือดซะมีแต่เสนอหมอว่าเจ็บในท้อง เพิ่นก็จัดยาดีกระเพาะอิหยังนี่ล่ะให้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ออกแต่โรงพยาบาลอันเขตภายนอกแล้วก็สิไปหา ตึกไอ้กัปตันเนาะ ตึกฉุกเฉิน ลงค่ากับเบิดเงินสี่ร้อยกว่าสาวแพงกับเบิดหกร้อยกว่าเนาะค่ายา แต่ค่าเอ็กซเรย์ อ่าสมองเนาะ ลูกบอกกัปตันน่ะ ได้ยินเพิ่นว่าห้าพัน หมอบอกว่าถ้าเอ็กมีเลือดก็สิให้นอน นอนปัวอยู่พี่ถ้าบ่มีเพิ่นก็สิให้กลับเลยเนาะพี่น้อง ก็รอเบิ่งรอส้มนี่แหละรอเข้าไปเบิ่ง
มองที่มีสัญญาณวะ
ไปถามเบากัปตันก่อนว่า เป็นแนวใดแหละ โอ้โหตึกพี่น้องเอ้ยโอ้ สิบสี่สั้น
น้อง
แม่ลิงออกมาเลยพี่น้องเอามานั่งลงดู ถามเบิ่งดู
ออก
เป็นอะไร
ออกมาแล้วพี่น้อง
ออก
ผลผลออกมาก็เพิ่นว่า ให้นอนพังอาการเนาะพี่น้องจักอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งนี้เพราะว่าไปเอ็กซเรย์มาแล้วสิมีเลือดค้างเลือดจะคือห่อเลือดจะคือแนวใดนี่แหละ
อะไร หมอคุณนะหมอคุณครับ
อืมไปไปหาตะก่อนแล้วจะมา
เร็วเร็วเร็ว
อ้าวว่ายังว่ายังบ่ทันจบนะพี่น้องหมอห้องอยู่เลย ลิงว่าบ่จบเบากลับออกมาเลยพี่น้อง
อันน่ะผลเอ็กไอ้ผลเอ็กซเรย์ก็ออกมาแล้วเนาะเอ็กซเรย์ กะโหลกแตก กะโหลกศีรษะแตกแล้วก็ มีเลือด มีเลือดซ้ำซ้ำนี่แหละ
เลือดห่ออยู่
เลือดห่อร่อนเลือดเลือดกล้ามเลือดก้อน
เลือดห่อ เลือดกะเลือดก้อนอยู่ใน
เลือดก้อนพี่น้อง
ในหัวเนาะพี่น้อง
อยู่หัวอยู่ใช่
ไอ้ในข้างหูนี่ในข้างหม่องบวมใหญ่ๆนี่แหละ
อืม
และถ้าเพิ่นว่าคันก้อนมันมันบ่ใหญ่ขึ้น
หมอก็เลยให้นอน
มันยังน้อยส่ำเก่าก็ถือว่า ให้นอนพังเบิ่งอาการก่อนถ้าก้อนมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
นอนติดตามอาการ
แม่น
แต่มันดีมันก็น้อยลงน้อยลง
นอนติดตามอาการ
นอนติดตามอาการหมอว่าให้นอนจักจักมือ
พังเบิ่งเพิ่นสิไล่เป็นรายวันให้
วันละเท่าใดล่ะ
ยังบ่ฮู้ ยังบ่ฮู้เนาะแต่ค่าห้องนี้ค่าห้องนี้ประมาณพันหนึ่ง
อืม อืม
ค่าห้องให้นอนนอนเป็นรายมื้อ
หัก ได้ยินแม่น้องลิงว่าแล้วว่าให้นอนพังนอนติดตามเจ็ดมื้อ
นั่นแหละ
แต่ว่าไหลเป็นมื้อมื้อละ พันหาหาสองพันแม่ลิงว่ะ อันบ่าวกัปตันบ่บ่บ่ฮู้ข้อมูลตัวนี้เนาะแต่ว่าแม่น้องลิงมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง
ค่ายังบ่รวมค่านั่นค่านี้เอ้ยยังบ่รวมค่ายา แม่น ไป
สาวแพงก็อยากเว้าให้
คือเศร้า
เอฟซี
นอนบ่
ได้ฟังเนาะอัน ที่มันนูนออกมาน่ะมันบวมออกมาน่ะมันแตกเนาะ
แม่น
แต่ว่าโตโตมันลุบๆเขาน่ะสาวแพงว่าว่ามันลุบ อยากเป็นเลือดเลือดเป็นก้อนเนาะ หมอก็เลยให้นอน รอเบิ่งอาการรอติดตามถ้าว่ามันบ่ไข้บ่หยังเลยมันแวบลงเลยก็คือว่าเมื่อเนาะเมื่อได้ถือว่าดีถ้าว่ามันไข้ไข้ขึ้นมาหมอว่าสิได้ผ่าเนาะพี่น้อง โอ้ย อุกใจเด้อเนาะพี่น้อง อุกใจหลายกันเนี่ยตอนนี้ก็สิได้ หุบภาระเนาะเป็น หมอนเป็นเสือเป็นแพรเวลาไปนอนอยู่ตึก ตึกสีม่วงพุ่นน่ะเนาะอันนี้เข้ามาติดตามอาการ เข้ามาเสก เสกสมองอันนี้เนาะอยู่ตึกตัวนี้บัดนี้เพิ่นให้นอนเพิ่นให้ย้ายไปนอนตึกใหม่
เออหรือว่ามันหรือว่ามันสิมีไซนัส
สาวแพงก็สิมอบเงินให้หลานเนาะพี่น้องเนาะ
จังว่า จังว่านอนอยู่ซะก่อน
ก็มีทางผู้ใหญ่นี่แหละมีมีทางแม่เพิ่นที่ฝากเงินมาให้นั่นแหละเนาะว่าให้ออกไปเอาแหละเนาะ บัดนี้เพิ่นก็โอนมาเพิ่มอีก โอ้ยเพิ่นก็อีต้นลูกอีต้นหลานอันที่สาวแพงว่าว่า อันแม่ผู้โอนมาให้ก็โทษนำๆอยากให้ออกไปเอากับแม่นเพราะว่าเพิ่นก็ย้านลูกเต้าบ่ได้นะพี่น้องย้านเงินตีกลับคืน สาวแพงก็เว้าไปแล้วในคลิปนะว่า
แม่น
เอฟ ซี ก็มาว่าว่า อย่าไปตีคนให้สาวแพงแม่นอยู่สาวแพงก็บ่ได้ตีสาวแพงมีแต่ว่าเพิ่นโทรมานำๆย้านลูกย้านเต้าบ่ได้เงินอย่ามาตีกลับคืนแม่น้องลิงก็เลยจำเป็นออกไปเอานะพี่น้อง และคุยกับแม่น้องลิงก็บอกว่าให้ใส่ชื่อบ่กัปตันแต่ว่าเพิ่นก็ลืมขีดนะนะพี่น้องเพิ่นลืม
ลืม
เนาะ
ลืมว่าไปเอาแทนกันบ่ได้
เอา แม่ก็ฝากมา หมื่นหนึ่ง เอาแม่น้องลิงมาครับ อ่ะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
หมื่นหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่
โดย แล้วก็มี
เอ็นดูสงสาร
เอื้อยนี่ละทางจังหวัดมุกดาหารแม่น้องลิงกับสาวแพงหูดีเนาะ เอฟ ซี ป้าอีหลาเนาะพี่น้อง ซอยพันหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แล้วก็
ทางป่าเนาะทางมุกดาหารให้ร่ำให้รวยสาธุ
อืม เอื้อยผัดเนาะพี่น้องเอื้อยผัดนี่ก็เป็นเอื้อยที่ดูแลครอบครัวสมเฮามาตลอดเนาะหักแพงสำเอื้อยสำน้องเนาะถึงว่าสิอยู่ไกลอยู่พุ่นละอิตาลีเพิ่นก็หักแพงจนมาฮอดมาถึงเฮือนมาซ่านก็ยังบ่เศร้า หักเศร้าแพงยังเป็นห่วงเป็นใยเนาะ เพิ่นก็โอนมาให้สองพัน
ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่ผัดเด้อ
อืม บ้านนี้
ที่เอ็นดูสงสารครอบครัวกัปตันขอให้ร่ำให้รวยสาธุ
ตะกี้เอื้อยว่าสิโอนมาทำบุญอยู่วัดเนาะซื้ออาหารการกินนี่แหละแต่พ่อเอื้อยกำลังคุยกันนะนะแต่พ่อว่ามามาเกิดเรื่องแล้วนี่เอื้อยเปลี่ยนใจเอามาสอยลูกบ่าวกัปตันเนาะเพราะว่าอีต้นแม่ น้องลิงแหน่บ่าวกัปตันแหน่แล้วก็อีต้นหลานเนาะ อันนี้มาทางซ้ายปลาเมาเนาะก็ร่วมกันก็มีหาพันเนาะมาทางซ้ายปลาเมา ก็มีทักทางใดและก็อยู่คลิปปลาเมาเนาะก็พันหนึ่งเนาะเอื้อย
ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุคน
แล้วก็มี เอื้อยคนหนึ่งอีกสองพันเนาะ
ขอบคุณหลายๆเนาะ
แล้วก็มีเอื้อยคนหนึ่งอีกสองพันเนาะ อ่าสองพัน รวมกันมาทางปลาเมาเป็นหาพันเนาะ สองพันเป็นห้าพัน ก็ขอขอบบุญขอบคุณขอ
บ่ยอมออกเนาะ
บอกขอบใจ เนาะแม่น้องลิงแม่น้องลิงว่าว่าหมอให้นอนอาทิตย์หนึ่งแม่นบ่
แม่นเพิ่นว่าพังเบิ่งอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ย อาการลูกน่ะ
แบบว่าพังพังพังไปเรื่อยๆแต่ว่าให้ค่าใช้จ่ายน่ะจ่ายมื้อต่อมื้อ
มื้อต่อมื้อ
อ่ามื้อต่อมื้อ
มื้อละเท่าใด
เพิ่นกะให้นะค่าห้องน่ะพันหนึ่งเพิ่นว่าค่ายาห้าร้อยแต่ว่าถ้าถ้ามา
ค่าห้องพันหนึ่ง ค่าห้องนะรวมเบิดนะพันหนึ่งหรือว่าคืนละพัน
พันห้า
คืนละพันคืนละพันห้า
พันห้าถ้าสมมุติว่ามีเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ก็บวกเพิ่มไป
เออคืนละพันห้า
อ่า
โอ้ย ค่าห้องซำมาแพงแท้บัดนี้
พันห้าหาสองพัน
บ่แม่นติค่ายารวมเบิด
แม่นรวมค่าห้องน่ะพันหนึ่งค่ายาห้าร้อยแล้วถ้าสมมุติว่ามีมีเพิ่มซี้นะ
เอ อ
มีเพิ่มยาเพิ่มหยังก็แบบบวกเข้าไปอีก
เพิ่นเพิ่นบวกเพิ่นเฉลี่ยมาว่าประมาณพันห้าหาสองพันพี่น้องเอ้ย
อ่า
เพิ่นให้นอนติดตามอาการนี่แม่น้องเลี้ยงว่าเจ็ดมื้อเนาะถ้าว่ามันดี มันดีลงไวก็สิได้กลับ
ถ้า แม่นถ้า
ก่อนกำหนด
ถ้าเจ็ดมื้อถ้ายังบ่นั่นก็สิได้นอนไปเรื่อยเรื่อย
อืม ถ้าว่ายังบ่ดี
นอนเบิ่งอาการไปเรื่อยๆ
ถ้ามันไข้ขึ้นเพิ่นว่าสิได้ผ่าบอกกับว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นสแกนออกมาแล้วว่า มีเลือดก้อนน้อยๆบ่
หัวแตก
แม่น
หัว
มันยังมี
หัวแตก
ยังมีก้อนเลือดนอนพังเบิ่งว่ามันสิออกเพิ่มบ่หรือว่ามันสิมีส่ำนั้น
อืม
แล้วก็สิมีตัวมันเขียวเขียวนี่สิสิแตกกะโหลกสิแตกเพิ่นว่า
อืม อืมขอขอบบุญขอบคุณขอขอบอกขอบใจไปทางผู้ใหญ่ที่เมตตา
สมองบ่ได้เป็นหยังบ่
เนาะอินดูและสงสารครอบครัวบ่าวกัปตันเนาะ
ตอนแรกก็ว่าสิได้ผ่า
เจ้าบ่ได้ถามว่าสมองบ่ได้เป็นหยังบ่
อินดูสงสารลูกเพิ่นที่เกิดมา
เฮ้ยหมอมาบ่
บ่ทันมื่นตาดูโลกเนาะพี่น้องไป หมอมาแล้วบ่ สะแพงก็สิได้เดินทางกลับเนาะพี่น้อง
ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคนเนาะเบิดสุหม้องสุบ่อน ก็กัปตันก็บ่มีหยังสิ ตอบบุญแทนคุณนะก็ขอ ให้ผู้ใหญ่ใจดีอาว่าป้าลุงที่เคารพ เบิดสุผู้สุคนจงมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะถึงละบ่าวละสาวถึงลุง ที่ช่วยเข้ามาเนาะ
โดยสาธุ ลุงทาก็ซอยพันหนึ่ง
แล้วก็ถึงผู้ใหญ่ใจดี
เนาะ
ป้าเมาก็ช่วยเข้ามาสองพัน
ป้าเหมาก็สองพัน
เอื้อยหลังก็ช่วยพันหนึ่งเนาะ
โดย
เบิดอ้ายญาติพี่น้องช่วยเข้ามาเบิดสุผู้สุคนก็ขอขอบบุญขอบคุณ หลายๆเด้อ
โดย
สาธุ